สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญ
คุณย่าก็เฮ็ดบ่เป็น
ยากก็เฮ็ดบ่เป็นเพราะว่ามันคน
ชูชาแนลค่ะ นี่ยาพาก็มาแล้วนะคะ
มันเป็นอะไร
อย่าผ้าอย่าผ้า
เอฟซีนะคะ
เป็น
อันอันยิบโดนไปคือเฮาโดนอันนี้นะเนาะเนี่ยเขาเขาเน่าเฮาเฮาล่ะแล้วเฮาก็ยิบไปเลย
ละสิเบิ่งไม่ยิบเบิ่งดู
เบิ่งเบิ่งค่อยละบ่เออ
หั่นล่ะมาเบิ่งดูมามาอันยิบให้เบิ่งแหน่
เอาสอนหน่อยสอน อันนี้ฉัดเก้าบ่
บางบางบาง
ฉัดเก้า เฮ้ย
บาง
สร้างภาพได้ดอก
ขาวนะย่า ย่าเอาขาวหรือเหลือง
ขาวนี่ให้ไว้จะบอกย่าพาย่าพานี่
หั่นล่ะหั่นล่ะเอาให้เบิ่งแหน่
แบบนี้
วันนี้เสร็จไหม
เสร็จเป็นยังไงต้องเสร็จ
ทั้งทั้งสองทั้ง
ถ้าไม่ไม่เสร็จก็เอาไฟมา
ฉัดเก้าฉัดเจ็ดไหม ต้องเสร็จก็ต้องเสร็จแล้วเนาะ เพราะเมื่อวานนี้สิบหก
นี่แหละนี่ย่าผ้านี่ย่าผ้ามาพี่
มันเสร็จ
อืม
นี่นี่นี่เจ้าอันยิบแล้วแหละฟ้าอันนั้นน่ะ
ว่ามัน
ยาชิสอนยาพา
นี่
เย็บฉัตรนะคะ
นี่
อันนี้มันเหลือ
เอ๊ะแบบนี้นะโดนไปคือนี้แหละนี่ยะยะ
ไม่ใช่ อันนี้มันต้องเป็นเริ่มจากท้ายท้ายท้าย
นี่แหละเราก็เย็บไปในนี้แหละเรื่อยๆเพราะว่าเขาเน่าเห่าแล้วดิ
เออ
มันง่ายแล้วนั่นนี่
ยิบกี่อืม
แมนแมนจ้าเจ้ากะยิบไป
อืมอืม
ยิบไปเรื่อยๆโดนไปคือเฮาโดนอันนี้แหละมันมีนะอันนั้นนี่อ่านี่นะ
บอก อันนี้เขาเจ้าห้อยมาแล้วนี่
ห้อยมาแล้วจ้าเขาห้อยมาแล้วเฮาก็เขาโดนนี่ก็อ้อมมาเลยแหละอันนี้ผ้าอะ
เออ เออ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 เข้าใจเข้าใจ
สีเหลืองหมดแล้วใช่ไหมมันจะได้ร้อยสีขาวแล้ว
ได้ได้จ้า
เออ
นะ
อ่า
มาร้อยขาวแล้วนะ
พี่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 มาถ่ายพี่พี่
ร้อยขาวแล้วเด้อ อ่ะ
อันอันอันนั้นอ่ะ อันที่หนึ่งอ่ะ
ป้าไทยบ้านเออ
ชั้นที่เก้านั่นอ่ะ
กดไหม
อันนั้นต้องวัดทำดีๆนะ เพราะว่าอันนั้นเขาทำแค่คร่าวๆ
ก็บอกว่าช่วย ก็บอกแล้วมาอยากช่วยเหลือมาต้องการความช่วยเหลือ
อ๋อเหรออ่ะคุณหนึ่งไปเลยตรงนั้น
มีผ้าก่อนนะมาหลอดปะเนาะ
ไปช่วยเหลือป้าไทยบ้าน
เป็นตลอดปะเนาะ
ป้าทำอะไร
นะ
เป็นตลอดอยู่บ่
ตรงนู้นมัน
ก็รอดแล้วเนาะ
บ่
มันนั่น
อืม
ทางว่าอะไร
โอ้ยหลานกันเนาะ
ไปแน่
รอด
<laughs> โอ้ข่อยกระเซวข่อยกระเซวแล้วจังสิล่ะ
หลานนะ
เออ
หลานกันเนาะรอดบ่รอดบ่
ตั้งให้แน่นุ
ต้องรอดแหละเนาะยา
กระตุ้นแล้วเนาะ
รอดแล้วเนาะ
ยาก
อ่าต้องรอดแหละเนาะยาเนาะต้องรอดได้เป็นยาแหละเนาะ
เออ
เนาะ
เข็มนี่บ่ได้เอาออกบ่
บ่
อ๋อไม่ต้องเอาออกค่ะย่าเย็บเสร็จแล้วค่อย
บ่ได้เอาออกจากเขาแล้วเขายังละมาเก็บเอายาผ้าเขายังละมาทอดไว้
เออ อาทิตย์แบบนี้เนาะ
ไม่เอา
จ้าเขาก็จะเน่าไปเรื่อยๆ
ย่าเย็บย่าเย็บถี่มาก
เออ
ที่ที่แล้วมันยังแน่น
ไม่ไม่ไม่ต้องแน่นนะนุบอกว่า
<laughs>
ที่โพดบ่
ไม่ต้องแน่นนะเสียงหลวม
คือถี่มากเลย
ที่โพด
เอาห่างๆเนี่ย
เออ
จ้าไม่เป็นไร
เท่ากับนั่นง่ายอยู่ดอก
ห่างง่ายอยู่ในไปนี่แหละ
เน่า
ไป
เฮ็ด
เฉย
เลยแหละ
ห่างๆบ่
จ้ะ
ตา
บ่ห่างแล้วก็เนี่ยนี่เนี่ยอืมเอ็ดคือค่อยเอ็ดเนี่ยมันจะไม่แน่น
เนาะ บ่
แม่นเอ็ดเอ็ดให้มันยานๆ เอ็ดให้มันยานๆเอ็ดคือค่อยเอ็ดให้มันยานๆ
ๆตรงนั้นก็
เอาเฮ็ดทวง
แม่นเฮ็ดท่วงๆเฮ็ดเฮ็ดคืออัน
เพื่อจะได้แต่ละอันเนาะเผื่อจะจับให้มันได้
เออส่ำนั้นแหละเออไม่ต้องแน่นแม่ไม่ต้อง
โอ้
ระดับ
แน่น
ย
ซ้ำกันเนาะ
ๆอืมอืม
จ้ามันได้จะได้เท่ากันมันจะมัน
มันต้องทุ่มเทกับเขาจริงๆนะ
มันจะไม่อันนี้
เนี่ย พี่เฟื่องนี่ตั้งแต่เชื่อมเหล็กเลยนะเชื่อมเองเลยนะเนี่ย
โอ้
อืม
เชื่อมเหล็กเองแล้วก็ผูก
ย โอ้ยนุ
ตัดผ้าเอง
นุไม่ใช่แอดชิดลุงพล
เย็บเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ติดเองด้วยนะครับผม
มันบ่
ต่อไปก็จะยกไปติดตั้งเองแล้วก็จะเก็บเองนะครับผม
ได้ไหม
โอ้โห
ก็งานนี้
อะไรจะเก่งขนาดนั้น
อ่างานนี้ลุงมอบหมายให้พี่เฟื่องไง
เออขึ้นอะไรเงี้ยเออไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ งานนี้คนที่อยู่เบื้องหลังจะทำให้สำเร็จได้
โอ้ โห โอ้
เอาช่วยกันช่วยกัน
อันใดก็
ก็
ยังดีที่รัก
ก็มีลุงพล
เกิดอะไร
อ่ะเป็น
อืม
ขึ้น
คนเป็นคนเชื่อมเนาะแล้วก็มีแอด
อืม
ขึ้นไหม
ชิดแล้วก็มีอ่า
มันไม่ต้อง ต้องเอาขึ้น
น้องอดิศร
แล้วห้ามหมุน
แล้วก็มีบ่าว
จ้า
ถ้าหมุนแล้วมันจะ
บัตรแล้วก็มี ลุงวาง
แอดบ้า อ่าจ้า
อือฮึ
บ่าวนุได้ทำไหม
ไม่ได้ทำ
ลืม
ไม่ได้ทำ
แล้วก็แอดชัยใช่ค่ะ
เชื่อมเหล็กเหรอ เชื่อมเหล็ก
โอ้ยแอดไซบ่ได้เฮ็ด
เออทำนิดนึงอยู่เห็นอยู่
แอดไซไม่ได้ทำเลย
เอาย่าก็ทำอยู่
นิดนึงนิดนึง
แอดไซทาสี
ทำบางแปดนาที
เรามากวนแล้วบ่ได้มา
รู้แหละ
ย่าบอกว่าแปดนาทีย่าก็ทำอยู่แปด
เฮ็ดซอย
เห็นย่าอยู่นะย่าไปทำอะไรนะ
นาที
อืม
ย่า
พ่นสี
เราก็เราเราก็คือกันกับข่อยล่ะแอดไซแล้วบ่เฮ็ด
บนสี เหรอ
มากวน มากวนในแปดนาทีก็ย่างหนี
ไปแล้วเปรี้ยว ไปชิเลอร์แล้วโอ้เมื่อกี้เนี่ยจะสร้าง
อืม
ก็เลยแบบร่วมแรงร่วมใจกันหลาย
กาแฟไปชิเลอร์แล้ว
ๆ คน
อ้าวบอกแล้วว่าไปแล้ว นั่นไง
อุ้ยมาแล้วมาแล้วน้องเปรี้ยวเสิร์ฟกาแฟแก้วเดียว
โอ้ย
ตั้งใจขนาดพี่เนาะ
อุตส่าห์ว่าจะชิม
เออ เอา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 โกโก้ดีกว่า
เอากาแฟ
เอาโอวัลติน
โกโก้ค่ะ
เอา
บ่าวนุเอาโอวัลตินมีไหม
เอาโอวัลติน
โอวัลตินเอาใคร
เป็นแต่ได้กินส่วนตีนเนี่ยนะสั่งโอวัลติน
น้องน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวมา
ค่ะ
ค่ะโกโก้ค่ะ
จะถือบ่ถือเลย
คือโดดมาเลย
เดี๋ยวน้องเปรี้ยวงงแล้ว
ใกล้กัน
คุณย่า
โดนโดนไปเลยเนี้ย
บ่ใกล้กัน จังหวะแล้ว
เอาซ้ำเอาซ้ำจังเอาเอาซ้ำมันค่อยยิบเลยล่ะจำค่อยยิบ
สั่งโอวัลตินเหมือนจะได้กินส้นตีนอ่ะดูจากการมองหน้านะ
จะได้คุณย่าจะได้ไว
แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่นี่ป้าดาต้องทำให้
อ๋อเต็มแล้วตายไม่ถึง
ขึ้นมาแบบนี้
อ๋อ
แปด
อย่าไปอย่า
นี่เด้นี่
นาทีเลย
ไปดึงขึ้นอย่าไปดึงมันจะ อันนี้มันจะเห็นเลข อ่าเพื่อนบอกว่าให้เอาทำแบบนี้นะนะให้ไม่ให้ไม่ให้ดึงลงแบบนี้อย่าไปดึงลงเนอะ
ค่ะ ไม่ให้ดึงลงค่ะย่าให้ใช้มือเราดันขึ้นแบบนี้ค่ะ
ให้ให้เอาขึ้น ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เวลาเราไปตั้งฉัตรอ่ะ มันตัวนี้มันจะไม่งุ้มตัวนี้มันจะตรงไปค่ะ
มันจะได้ แล้วแล้วก็อย่าอย่าทำให้แน่นอย่า
ค่ะมันจะสวย
ก็เราเย็บรวมอยู่แล้วมันก็
ทำให้แน่นฝ้ายเราหน่อยนะ
มือเบา
เวลานั้นมันก็
ไม่ไม่ดันดันขึ้นมาดันดันขึ้นมาแบบนี้นะ
ๆค่ะ
อ๋อ
ดันขึ้นมาแล้วอย่าให้มันแน่น
อ่ะคุณย่า
ได้เราหน่อยอย่าให้มันแน่นให้มันรวมๆไว้
ได้ ได้สุดเลยดิ
สุดแล้วก็เอาอัน
ได้จ้ะ
เป็นการ
ไม่จ้ะ
อันใหม่
เป็นงานเนาะโอ้
อะไรเอามามา
จ้ะ
ฝีมือขนาดว่าบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ช่วยกัน
ไม่ใช่เราก็มีประสบการณ์เมื่อวานนี่แหละ
เอาชมย่าชมย่า
อ่า
ระดับ
ช่วยกันจะได้ไว
ประสบการณ์
อันนี้ระดับบรมครูแล้วนะครับนี่
เราเรามีประสบการณ์เราไม่ให้เนี่ยดันดันขึ้นมาอย่าไปดึงลงเออ
ระดับอาจารย์แล้ว อืม ก็ทำเมื่อวาน
แล้วก็ให้หลวมๆทำทั้งวันเมื่อวาน
เมื่อวานทั้งวันนะครับทำทั้งวัน พี่เฟื่องนะครับทำทั้งวันย่าชีนั่งดู
นั่งดู
ทำทุกคน
ก็ได้แล้วได้แล้วเมื่อวาน
เนี่ยอย่างผมนี่ไม่ทำอะไรนะครับเดินกวนคนนั้นคนนี้นะครับผม
ได้ตั้งแล้วเนาะย่าเนาะสวยเนาะ
เอาสีขาวมา
แล้วก็ให้เขาอีกนะครับ
สีขาวมาเนี่ย
ไม่ไม่ช่วยยังจะมากวนอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนพูดให้อยู่ค่อยเบาลัดไปก่อนเลยก่อนทุกเจ้าจะเบาค่อย
ไม่ได้ แมน อ่ะ อ่ะ
ถูกแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแน่ๆนะ
อุ้ยยังไม่ได้อ้าปากพูดเลย
อ้าวทำไมวะ
ไม่ไม่คนดูเนี่ยมีมีแน่ๆแหละ
จะมาเข้าทีมสวเหรอลุงจิม
ว่าค่อยค่อยไม่ใช่ตำหน้าที่นี่ไง ไม่ใช่ตำแหน่งตรงนี้
จะมาเข้าทีมสวเหรอลุงจิม
เอ๊ะย่านี่แปลกๆนะ
เอามาตอนไหน
ผมมาตอนไหนก็ท้วงผมตลอดเลย
ฮะ
เอามาตอนไหนคือบ่เห็นคือบ่เห็น
ฮะ
เอ้า
ฮะ
เงียบ
ก็จะว่าบมาละบมาละทีมนี้
ฮะ
มันแม่จะบอกว่าไม่มาแล้วทีมนี้
ไม่มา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 น้อยมาเยอะๆมาบ่อยๆ
นั่งเบิ่ง เอาคือเฮ็ดสั้นเด้อซะ
อ้าวมันสั้นเนาะเขาเขาตัดให้สั้นก็สั้น
คือบ่เฮ็ด คือบ่อันนี้ตัด บ่ตัดยาวๆโลดยังบ่ได้ต่อดู
ย่าเห็นหงอยู่บ่ย่า
นั่นแหละเราต้องมาจับ
จ้า
โอ้
เด้อคุณย่าตาดีเด้
เอ็น
ตีหนึ่งตีสองแล้วนั่งหยิบติ๊บอยู่เด้อเจ้าดูดูถูกแล้วเด้อ
อย่าตาดีเด้อ
ว้าวโอ้ระวัง
โอ้ยทำได้ไหมอันนั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้
อย่าไปดูถูกเด้อ
เราก็ช่วยจับนะ
เออ
ป้าไทยบ้านหน่อยคนหนึ่ง
ถูกแล้วเราจะช่วยจับทุกทีอ่ะ
มานั่งหยิบติ๊บหัวตีหนึ่งตีสองเด้อเราจะนอนน่ะ
ฝีมือนะให้ย่าพาเด้อถ้าฝีมือนะลุงจิมเด้อ
ไม่ ผมผมถามย่าอาชีน่ะเห็นหงบ่
ทิ้งอันนี้ไปอ่ะวันนู้นเหรอ
ไหน
ก็ยังไม่ได้เย็บเลย
ไม่เห็น
แม่ดา
ย่า
หุ่ง
นั่นทิ้งเหลืองแล้ว
ช่วยให้พี่เฟื่องมาดู
เหรอ
เพราะว่ามันไม่มาหุ่งนะ
อ่ะก็ทิ้งอันเหลืองมาอันนี้แล้วนะ
อ้าวก็เห็น
นี่ก็เป็นทีมนะครับทำฉัตรเงินฉัตรทองนะครับ
มันเสร็จแล้วนี่
นี่ไงอันอันไหนเสร็จแล้วเหรอ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับฉัตรสิบหก ชั้นนะครับผมตัวนี้ก็ฉัตรเก้าชั้นนะครับ
ยังบอก
แล้วก็เหลืออีก อันนึงนะครับ ผมเนี่ยแล้วก็
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
จะเสร็จแล้ว อันนี้เย็บใช่ไหม
ยังยังยัง
สิบสี่
เอาแต่บ้านดูดีๆนะตัวนั้นน่ะ
มาดูเองเลยอยู่เป็นยอดฉัดด้วยมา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 
เป็นจุดมงคล เอฟ ซีนะเพราะว่า
มันเบี้ยวเหรอ
มันไม่ตรงมันยังไงเจ็บ
คุณแม่ของลุง
ก็คุณอุ้ม
มันไม่ตรงหมดเลยสามอันเนี่ยตั้งแต่
แม่ของลุงพลนะครับ
เหรอ
ย่าหนิงมานี่เลยไม่
ได้มาทำ
คุณอุ้มเขาเขาทำอ่ะเขา
ตรงหมด
ช่วยนะ
บอกไอ้ยคุณอ้อยพูดผิด
YouTube สวทั้งหลายเนาะ นะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นใช้ชื่อว่าสวแล้วนะเพิ่นใช้เองนะ
ไปคุณอุ้มเฉยเลย ค่ะย่านี่แหละตั้งชื่อให้
นะไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ย่านี่แหละตั้งให้
นะครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่
คุณมงคล
ไปบนเฮ็ดหยังนำเขา
ว่าเราเป็นอ้าว
อ๋อเนาะ
ฮะ
เอา
มาแม่
อ้าวภาษาก็มา
เอา เอา
ภาษามาแล้ว
แล้ว
เอา
มาแล้ว
บอกเคยพ่อกันมาเอา
มา
เอา
ได้แล้วไว้บัดนี้ล่ะ
โอ้ย บ่พ่อจังใดเขาพ่อกันอยู่ซุมื้อเนาะ
บ่
มามามาเข้าทีมเลยภาษา
ทีมสวได้เข้าทีมนี้เลยออกยากนะ
โอ้ยข่อยบ่ทันเป็นสวได้
น่านเห็นไหม
อ้าว ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าสวบอกโอ้ดำหมดแล้ว
บ่
ข่อยยังน้อยอยู่ได้บ่แม่
เฮ้ยเอาน้ำมา
เออ
ป้าดา
เนี่ยสามตัวนี้มัน
มันดำหมดแล้วนี่
เพื่อนแล้ว
โอ้ย่าก็มาบ่
มันไม่ได้เอาเก้าอี้มาใส่เด้
เพื่อน จ้า
เนาะ
ญาญาผ้าอะไรเย็บเนี่ยนี่
โอ้นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาใส่
ย่านี่เด้
ญาเย็บอยู่นี่
เออ
ยกขึ้นดีกว่า
โอ้เขาไปเอาน้ำมาปูเดี๋ยวนี้ก็เลยเด้อมันดำหมดแล้ว
ตอนนี้ เอฟซีนะครับก็มา
เออแม่น
ยกขึ้นก็ได้อายะ
หลั่งไหลกัน
ยก
สึก
มาเนาะเอฟ
ขึ้นเนาะ
ซีมาเรื่อยๆนะ
อืมยกขึ้นเสื้อเก้าอี้นี่
อ้อยก็ทำอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วย
ตัวที่สามตัวที่สี่เหรอตัวนี้
แกก็จำ
จ้าจ้า
ยังอีกสองบ่บัดนี้
จ้าจ้าไม่ยังอีกสองเร่งเร่งแต่มัน
ใช่ ไม่บอกใคร
ต้องให้เสร็จวันนี้แม่นบ่
จ้า เพราะว่ายังไงก็ต้องยกแล้ว
อืม
ได้
เชื่อไหมภาษา
เนี่ย
ฮะ
ย่าอาชีพบอกว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
เออ
ที่เย็บอันนี้บ่
แมน
ครั้งแรกคุณว่า
โอ้จักไผแล้ว
ยาผ้ายาผ้าเจ้าเดสอะ
เฮาก็บ่เคยเย็บคือกันนั่นแหละ
มันมาอยู่ตรงนี้เยอะ
เจ้าเดสครั้งแรกบลึด
ครั้งแรก
เอา
นาน
ย่าพาก็ครั้ง
ย่าก็
ยาพา
แรก
ครั้งแรก
ก็ครั้งแรก
ว้ายมาสร้างว่าแต่ย่าหนิงก็ครั้งแรกกว่าย่าหนิง
ปู่ย่า
เอา
อ่า
แม่ดาก็ครั้งแรก
ก็มาย่า
เอาครั้งแรกหมดเลย
ค่ะ
ครั้งแรกทั้งหมด
นะ
อยู่กับครั้งแรก
สาธ
เลย
ุสาธุ
ครั้งแรกหมดเลยแต่เสียงออกเพี้ยนๆนะ
ครั้งแรกเพราะว่าเราก็นี่แหละ
ครั้งแรก
ป้าไทยบ้านเสียงเพี้ยนๆนะ
ลูกหลานปู่ลูกหลานปู่
เสียงอะไรเนาะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม
เจ้ากล้าเสี่ยง
เจอกันคลิปใหม่
ก็คือกล้าเสี่ยงปักแต่ก็จะ
โอเคครับ
นั่งลงเหมือนเด็ก
โอ้อันนี้เป็นโต๊ะใหม่ๆเลยเนาะ
โต๊ะไม้แกะออกจากกล่องเลย
จากกล่องเลยคนที่เอามาเนี่ยเนาะ ใจแบบงาม
แล้วซื้ออย่างนอ
โต๊ะนี่เหรอ
ใครอยากจะให้กล้วยแล้วใครอยากจะให้มันง่าย
ทั้งโต๊ะทั้งน้ำทั้งเก้าอี้
ไปคุยกันคลิปใหม่นะคะสว อย่าพาสู้
สีเหลืองมาเอาไว้
นี่อย่างดีเลยนะนี่
ๆยังเย็บไม่ได้สีเหลือง
เปิ้ลเปิ้ลคุย
แมวเอาอันนี้
กับผม
สีขาวมา
เพราะอยู่บนยอดฉัดเลย
มันมันไม่โดนโดนน้ำไม่เป็นอะไร ใช้ดี
ๆอันนี้เหรอ
ใช่โดนน้ำไม่
ของดีเลย
ครับ
แล้วคุณอะไรล่ะมาให้เรา
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณที่ให้โต๊ะมาเนาะ
ครับ
คลิปนี้นะคะ มามามาคุณเจ้ยไปไปลักลี่อยู่ใสคุณเจ้ย
เยอะซักผ้าอยู่
เดี๋ยวซักผ้ามาแล้ว
กำลังไปตามมาหนูนี่ไง
เหรอ มาท
อันอันนี้โดนไปคือเข้าโดนอันนี้นะนะเนี่ยเขา
แชร์คลิปพวกสวให้มั่งเด้อ
จะแชร์ให้แชร์ให้
ใช่
กินนี่ก่อน
แชร์ให้ทุกคนเด้อ
ำแชร์ให้เลยเด้อแชร์
จะขึ้นอยู่ว่าผมช่องน้อยนี่ดินะ
เมื่อน้อยละโอ้นะไผว่าช่องน้อย เจ้ยมาแล้วบ่เจ้ย
ย่าพา
โอ้ยเขาว่าอยู่เจ้ยจะท้อเจ้ยเอ้ย
โอ้ยบ่ตอบบ่ได้แล้วเนาะ
มาอยู่ตรงนี้ซ้ำกันนั่นแหละเจ้ยเอ้ย
ไปสุดแล้ว
แดงแปรดเลยวันนี้
จ้ะ
ท้อได้แต่อย่าแถว
มานี่
อย่า
มาอยู่ตรงนี้ มาอย่าท้อ
มานี่มาเสียคลิป
ท้อแล้วบอกให้สี่แล้วอ่ะ
ใช้
โอ้
อย่าท้ออย่าท้
แล้ว
ย่าพาถึงกับ
ทำอะไรไม่เป็นไปอยู่ที่ไร่ที่สวนดีกว่า
อืมเป็นน่ะ
ที่นี่มัน
อย่าน้อยใจอย่าน้อยใจ สู้มาด้วยกัน
หนึ่งมาดันให้ถึงสองหมื่นหน่อยนะโอ้โหเนี่ยยังไม่ถึงสองหมื่นหรือสองคน
อาการเป็นยังไง
นี่ก็ไม่ถึง
เวลาหนูไล่ทำไมไม่เข้าไป เวลาหนูไล่สดไปเลยหนูดันแป๊บเดียว
ทำไมจะไม่เข้า
เข้าไปบ่อย
เห็นแต่แม่ไทยบ้าน
โอ้ยทำไมจะไม่เข้า เข้าไปดูจนอ่านเขาไม่ไม่ทันจนไม่อ่าน
เอาเหรอ ขอโทษค่ะ
ทำไมจะไม่เข้าละหนึ่งไม่ไทยตั้งแต่อยู่กกอกแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษ
เข้าไป เอ่อบางทีคอมเมนต์มันเยอะเนอะมันปุ๊บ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 
คอมเมนต์เขาเยอะแล้วก็
เออเห็นป้าไทยบ้านก็จะดันป้าไทยบ้านบ่อยนะ ช่วยกันติดตามป้าไทยบ้านด้วยนะก็จะบอก ไปดูที่ของแม่บุญทินป้าไทยบ้านด้วยนะ เวลาเราไลฟ์เราก็จะพูดบอกเขาตลอดใช่ไหมป้าไทยบ้าน
ใช่
โอ้ โอ้
เราจะดันช่องเล็กๆไงคนที่ดูน้อยอย่างเงี้ย
ก็แต่ก็ทันแม่ถินนะแม่ถินความจริงแม่ถินต้องไปก่อนก่อนเรานะ
หล่นแล้วมันจะเบี้ยว
ใจเสีย
อย่าน้อยใจ
อย่าน้อยใจเดี๋ยว
ต้องเข้ากลุ่ม
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษที่ไม่ได้อ่านนะคะ แล้วจะไปวางลิงก์ให้
หยอกหยอกหยอก
เราพูดหยอกๆกัน
มาตั้งโอ้สามปีแล้วทำอยู่
โอ้
ทีนี้ย่าจะถาม
มาหลังไอแอนหนูยังได้สองหมื่นก็ไปถึงหอดหกเจ็ดหมื่นหนูยังไม่สนใจเลย เฉยๆขอให้มีคนดูคลิปให้ก็พอ
ก็เป็นอย่างนี้ตัว
มันไม่
ได้น้อยได้มากก็
จะขึ้นไลน์มันไม่ได้
เราพัฒนาตัวเองไป
ตั้งชื่อแล้วไปกด
แต่แต่เวลาไลฟ์สดมีคนเข้าไปดูเยอะนะเดี๋ยวนี้นะแม่บุญถิ่น
ตั้งสมมติว่าตั้ง
ใช่
ก็เหมือนเดิมเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบก็หาย
ไม่ถึงร้อย
เหลือสี่สิบห้า
แล้วทำไมมัน
โอ้หนูก็ไม่ถึง
เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ชื่ออะไรนะ
มันเปลี่ยนใหม่มั้ง
อ๋อยาหนิงเมื่อก่อนก็น้อยเห็นไหม
เออยาหนิงก็ไม่ได้มาเขาไม่ได้มาเลย
มันไม่ได้
ตอนนี้ยาหนิง
เออตั้งแต่ก่อนไหม
เนี่ยหนิงเพิ่งจะมา นี่มาอยู่ตั้งแต่นั่นด้งอะไรมาตั้งแต่เริ่มลิ
ใช่
เริ่มแรกเลยเนาะ
แห้งโทรศัพท์ไปติ๊กบัดนี้โอ้ข้างเด้
ไปชิโร่
มันไม่เป็น
เป็นนี่แก้วเหรอ
โทรศัพท์ก็ยัง
เหมือนเมื่อเช้านี่แหละเราทำนี่แหละโอ้บอกว่ามันดำได้แต่ว่าเรามันปึกเนาะ
มันปึก มันปึกแปลว่าอะไรย่า
ปึ๊กมันเอายี่ห้อดี มันเลยไม่เป็น
ย่าดันดันเลยย่าเชียร์คุณดูต้อง
ใส่ใส่
แสนแล้ว
ใช้บ่ยาอ่ะ
ดูเยอะ
มาแล้ว กาแฟสาวเปรี้ยวมาแล้ว
มาเลยน้องเปรี้ยวมาแล้ว
วันนี้แอดมินน่ารัก
บริการเต็มที่
วันนี้แอดมินน่ารักมาก
เออวันนี้แอดมินน่ารักมากเลย
เขาไปยางมาใหม่เดี๋ยวก่อน
เอามากินร้อยเข็มมา
เจ้าตาบ่เห็นเนาะสัตว์โอ้ย ไม่ได้คลิปเลย โอ้เอ้ยไปเอามาอีกเลยนะโอ้รอเอาคลิปโอ้เอามาให้แล้วไปเอาอยู่
ไปนั่นละเอิ้นเฮาผมว่าถ้าเราว่าไปเอาปูนให้
ต่อจังได บ่ต่อแล้วสอดไปเลย นี่ไปเลย อันนี้บ่ขอดขอดขอด
ที่ไหนอีกสามเต้นพี่แม่นุสามเต้นพี่นุกู้สาพี่แม่
ขอดขอดแล้วก็ตัด
โอ้แล้ววงไหนเลยล่ะ โอ้ยนั่นทำไปมาเห็นมาแล้ว
น้ำมาจากไหน
ไหน
โอ้ยมันแน่นอนเลย
ที่ส่งมา
มันแน่นเท่าเลย
ส่งมา
ส่งมาไง
พันแพ็ค แอดชิดว่าสิรักกลับอยู่เด้อนั่นต้องเฝ้าให้ดีเด้อ
ร้อยหกสิบแปดแพ็ค
บ่ได้บ่ได้
สิเด้อโทรศัพท์ให้มีเป็น
อันนี้มี
จะเสียหายยังของเก่าดีเนาะ
เป็นเมื่อคืนนี่มันเป็นช่วงเมื่อคืนนี่เราข้างเด้
เป็นอะไรอีกอะยาชี
เป็นคือเมื่อคืนนี่นะที่เดือบรถข้าง
งานมาแล้วเดี๋ยวให้
ให้งานมาแล้ว
เออสิไปนอนให้เนาะ
เอา
ให้เนาะ
จะไม่คิดแล้วครับ
เป็นคือเมื่อคืน
หัวมันก็เป็นอย่างนั้นแหละไอ้นู่นพี่
ดูซิกินกาแฟอายไหมเนี่ยเขากินทีพี ตัวเองไปหิ้วกาแฟอะไรมา
อยู่เฮือนข่อยเยอะแยะข่อยกินสู้เศร้าข่อยไล่สดให้ เอฟ ซี กิน
ไม่ได้
พวกเจ้ามาลีกินจังสิมันมีประโยชน์หยัง
ไม่ได้ตรงตรงแถบนี้เย็บด้วยนะ
ข่อยกินสู้แรงสู้เศร้าข่อยให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะเฮ้ยเจ้าบ่เคยเบิ่งคลิปข่อยบ่
แล้วไอ้ตรงนี้
นั่นไปดูแล้วเจ้าเจ้าบ่เคยยอดให้ข่อย
ไม่เคยอ่าน
อันนี้ก็ยุ่มไปต้องตัดออกนะ นี่จะถ้าถ้าเย็บนี่ก็คือแบบเย็บให้
หลวม
ใช่ไม่ต้องยุ่มแน่นไม่ต้อง
อืมบอกไม่ดาน่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เออไม่ดาไม่ดายังไม่รู้ค่อยนะไม่ได้
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ชิดมันมาเฮ็ดเผอมามาเว้าคนเหลือ
เอา
ว่าจะ
ก็ไม่หยอกอีล่ะอยู่ร่วมกันกันหาผู้เฒ่าพิษกันมาเบิ่งกันถามมาแยกผู้เฒ่าพิษกัน
เอาเมื่อกี้ใครสั่งโกโก้
จะว่าไผมานี่
ไผวะ
อ่ะยอดดูดีๆว่าใครมา
โอ้อีเบะใหญ่ตัวนี้เพิ่มมานี่อีเบะจะมาถึงเจ้ารับมาจอบอันปูพองบ่
ดีดี
อะอีเบะจะมาจอบปูพองบ่
แมน
โอ้ยไปไหนล่ะปูพองบอลเมื่อหรอบ่
ค่อยอยู่พุ่นเลย
ไม่ยังโอ้
ผมมาแย่หูเข็มให้เพิ่นครับ
โอ้ไม่แย่
เพิ่นเพิ่น
โอ้ผู้เฒ่ามันแย่มาไหนเลย
เพราะว่าสวไงชิด ก็เลยให้โอ้มาแย่ให้
ชิดลุงบอกว่าถ้าทำเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นปากเลย
กะใส่ถ้าแม่กะบอกกะเฮ็ดให้เบิ่งอะได้มื้อเช้านี่แม่
ลืมเบิง
ผู้ใดเบิ่ง
ค่อยไม่ได้เบิ่ง
ไม่เอาก็ได้
อะไรเหรออ่ะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแอดชิดมาตรวจงานนะคะ จมใหญ่เลยนะคะ
มาเมนูมา